โอ้ย
ใจอ่ะ
ถ้าแม่นก็แม่นถ้าไม่แม่นก็ไม่แม่น ขึ้นอยู่ว่าเธอหรือฉันจะโชคดี
เป็นรูเลยนะนั่นน่ะ
โอ้โหเธอโชคดีมากเลยจะแทงเลย
รวยก็ข่าวแหละ
รู้เลยนะมือ โอ้ยขนลุก
โทษทีนะ กระสุนนัดนี้ฉันเหลือไว้ให้เธอ เธอเก่งมาก ฉันยอมแพ้
โอ้โหยอมแพ้ง่ายจังเลยอ่ะยอมแพ้ง่ายเลยเหรอเนี่ย
เก่งเลย
เล่นขี้โกง คนอย่างพวกนายน่ะ ตาบอดหมดแล้ว ไอ้พวกบ้าตาบอดเลย
นายพูดอะไรอ่ะ
ในปืนน่ะไม่มีกระสุนหรอก
จริงเหรอ
อะไร
ดูดิ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหว่างเปล่านั่งตัวแสบรวมหัวกันโกงพวกเราเหรอ
ใครกล้าขยับ ฉันจะไม่ยิงหมวกแล้วนะ หัวกระจุยแน่
ไปเลยไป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 
คุณหนู นี่พี่ชาย ยุ่งไม่เข้าเรื่องเลยนะ
เย้
ใครยิงกันจังเท่จัง จับไว้
มันโต้ชิงเล็กนี่หว่าเนี่ย
แล้วเจอกัน
ไปแล้ว
นี่ช่วยกันเก็บกวาดแล้วหรือถ้าว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น
ได้ละค่ะ
ไปเอาไปเก็บ เก็บจากบ้าน
ปากกระบน
忘記生與死，押上性命保衛你，燃燒全部未懂。